ครับมาถึง C-site Focus พิกัดข่าวนะครับติดตามกิจกรรมปลูกป่าในพื้นที่ต่างๆฮะรวมถึงนะครับคือเป็นการปรับตัวสร้างงานสร้างอาชีพนะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับคุณพิภาพรฮะทั้งร้านค้าร้านตัดผมแล้วก็ประมงพื้นบ้านเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะดิ้นรนปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดนะฮะ
ค่ะปรับกันมาตั้งแต่รอบหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้โควิดรอบสามค่ะประมงพื้นบ้านบางจุดที่เขาไม่เคยขายออนไลน์ไม่เคยเขาเรียกว่าถนอมอาหารเพื่อจะส่งขายตอนนี้ก็ปรับตัวเองกันมากขึ้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะเช้าวันนี้เริ่มด้วยภาพของสิ่งแวดล้อมก่อนนะคะเพราะพรุ่งนี้ค่ะ ห้า มิถุนายนวันสิ่งแวดล้อมโลก World Environment Day นะคะประเด็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยปีนี้ได้รับความสนใจจากทุกฝ่ายในไทยก็มีการอภิปรายเรื่องนี้ในสภากันด้วยเรื่องของการจัดการงบสิ่งแวดล้อมแต่อย่างไรนะคะในภาพใหญ่ยังมีความจำเป็นที่ต้องจัดการแต่ภาพย่อยๆระดับชุมชนเนี่ยเราพบว่ามีการขับเคลื่อนเรื่องการรักษาพื้นที่สิ่งแวดล้อมและสร้างพื้นที่สิ่งแวดล้อมหลายจุดนะคะ เช้าวันนี้ลองดูสักสองหมุดนะคะจากพื้นที่ภาคอีสานค่ะ จุดนี้นะคะรายงานจากพื้นที่วัดป่าประชานิมิตรค่ะอยู่ที่บ้านเชียงกลมตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีนะคะ คุณปัญญาคำลาภค่ะบอกว่าคนในพื้นที่เขาไปรวมตัวกันแบบนี้แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้จุดนี้เป็นป่าสาธารณะแล้วอยู่ในเขตวัดด้วยนะคะปลูกกันหลายต้นเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งต้นยางนาต้นพยุงด้วยนะคะเพื่อจะเป็นการเขาเรียกว่าทดแทนป่าเดิมนะคะอนาคตเนี่ยเขามีแนวคิดอะค่ะคุณผู้ชมว่าจะไปปลูกป่าบริเวณจุดที่เรียกว่าเป็นพื้นที่สำคัญสำคัญเพื่อที่จะ สร้างพื้นที่เศรษฐกิจเนี่ยนะคะป่าที่ว่าเนี่ยจะมีทั้งต้นผักหวานต้นมงแล้วก็ต้นติ้วด้วยเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยใช้เป็นอาหารกันได้ด้วยค่ะ
เขาจะร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเนื่องจากช่วงนี้ น้อยนะครับที่จะ มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีชาวบ้านนะครับที่มาร่วมกิจกรรม ครับเรื่องผลประโยชน์นะครับก็คือเขาได้ร่วมกันปลูกป่าเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์นะครับเกี่ยวกับทรัพยากรซึ่งผลประโยชน์ต่อๆไปก็จะเป็น สิ่งที่ให้ลูกให้หลานเฮานะครับได้มีป่า แล้วก็เวลาฝนตกต้องตามฤดูกาลต่างๆนะครับเราต้อง ร่วมกัน
ป่าโคกวัดป่าประชานิมิตรบ้านเชียงกลมนะครับซึ่งเป็นป่า ที่สาธารณประโยชน์นะครับใช้ประโยชน์ร่วมกันของชุมชนซึ่งส่วนหนึ่งก็ได้มีการ มีการตัดมีการถางไปแน่นะครับซึ่งชุมชนก็ได้มีการมาปลูก ต้นไม้เพื่อที่ทดแทนนะครับโดยเฉพาะเมื่อนี้ก็สิแม่นพวกต้นยางนานะครับต้นขยุงนะครับแล้วก็ต้นอะเหล่าที่ชุมชนได้นำมาปลูกทดแทน
คุณปัญญาเล่าเพิ่มเติมนะคะบอกว่ากล้าไม้ที่ปลูกเนี่ยกว่าห้าร้อยต้นเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนใหญ่รอบนี้เขาปลูกไม้ต้นใหญ่ๆกันก่อนนะคะแล้วรอบหน้าแผนในอนาคตอย่างที่คุณปัญญาเล่าละค่ะคุณผู้ชมว่าจะเป็นป่าเศรษฐกิจที่ชุมชนพึ่งพิงได้ก็จะมีการปลูกพืชหลายอย่างที่ชุมชนนั้นสามารถเข้าไปเก็บกินใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะเหล่านี้ค่ะเรียกอีกอย่างว่าเป็นป่าชุมชนก็คงจะไม่ผิดนะคะเพราะว่าในความหมายว่าชุมชนช่วยกันปลูกแล้วก็ช่วยดูแลที่นี่นะคะอีกจุดหนึ่งค่ะขยับไปดูประโยชน์ของป่าที่ชุมชนช่วยดูแลที่ยโสธรกันบ้างนะคะ จุดนี้ค่ะปักหมุดรายงานโดยคุณวารินทวีกันนะคะ รายงานจากพื้นที่ป่าชุมชนโศกนางผาบ้านบอนตำบลบึงแกอำเภอมหาชนะชัยที่จังหวัดยโสธรค่ะ เล่าถึงภาพความร่วมมือของเครือข่ายป่าชุมชนนะคะเขาไปปลูกต้นไม้ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตด้านหลังจุดนั้นเป็นแหล่งน้ำสาธารณะของชุมชนด้วยค่ะ
ที่นี่นะครับที่ ซึ่งเป็นโครงการที่พวกเราทุกคนได้ร่วมกันในการที่จะ บูรณาการในการปลูกต้นไม้ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่ให้พวกเราได้ปลูกต้นไม้ล้านต้นนะครับเพื่อที่จะเป็น สิ่งที่จะทำให้ ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในท้องที่ของเรานะครับ
นอกเหนือจากด้านสิ่งแวดล้อมนะคะปีนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะเป็นหน่วยงานด้านสาธารณสุขเขาก็รณรงค์เรื่องวันสิ่งแวดล้อมโลกปี หกสี่ เหมือนกันภายใต้หัวข้อ We Change World Change ถ้าเราเปลี่ยนโลกเปลี่ยนค่ะเขามีการเผยแพร่ความรู้เรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็การดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากมลพิษทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะอย่างไรก็ตามสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของเราทุกคนนะคะและทุกหน่วยงานปีนี้ก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ